คือให้ทุกคนร่วมบริจาคเสื้อเพื่อจะนำไปให้ผู้ที่ต้องการเพื่อเป็นการลดขยะ นะคะ แล้วก็ถ้านำมาบริจาคนะคะเราก็จะเล่นดนตรีอะคูสติก
ที่เป็นอะคูสติกจริงๆ <laughs> โดยที่ไม่เสียบแจ็คเลยครับผม
ค่ะ
คือเล่นกันสดๆกันเลย
ใช่และได้บริจาคมาเยอะไหมคะ
ก็ เยอะมากครับผมกล่องเต็มกล่องใหญ่เลยครับตอนแรกคิดว่าทุกคนจะมาบริจาคแบบ ไม่ใช่แบบว่าเดินมาปุ๊บถอดบริจาคเลยไม่ใช่
อ๋อตอนนี้ไม่มีเสื้อผ้าใส่กันอยู่เหรอคะแฟนคลับ
เราไม่ได้เห็นภาพนั้น
เสื้อผ้าที่ใช้แล้วนะคะ ไม่ใช่เอาเสื้อผ้าที่ใส่อยู่
อ๋อโอเคค่ะไม่งั้นจะทำให้โลกร้อนขึ้นไปอีกนะคะ <laughs> นะคะแล้วเวลาที่ท้ากันเสร็จปั๊บแฟนคลับทำได้ด้วย
ทำได้ด้วยค่ะ
สิ่งที่เราเกิดขึ้นก็คือเพื่อจะเป็นการตอบแทนสิ่งที่แฟนคลับทำให้ก็คือวันนี้มีอะคูสติกเป็นคอนเสิ่ร์ตเล็กๆ
ใช
ครับ
นะคะน่ารักมากเมื่อกี้แย่มาได้ฟังอยู่พอดีเลย
ครับผมนะฮะมาทางด้านน้องพีทบ้างน้องพีทนี่เก๋มากนะครับพี่อ้อยจากงานนี้เขาเดินทางไกลมากเลย
นะคะ ค่ะ
นะครับกว่าจะมาร่วมงานนี้ฮะ
ไปไหนมาคะ
มาจากชั้น53ข้างบนเนี่ยครับ
อ๋อไกลมาก
<laughs> ช่วยประหยัดพลังงานเห็นไหมล่ะ
โดยการไม่ใช้ลิฟต์เหรอคะเดินลงมา
ครับเดินลงมาซะแค่นี้
วิ่งลงมา
โอ
วิ่งลงมาเลยนะน้อ้งพีทแหม
แข็งแรงมากเมื่อสักครู่พีท ท้าทายแฟนคลับเอาไว้ยังไงกันบ้างครับ
สำหรับพีชเหรอครับจริงๆพีชยังไม่ได้ท้านะแต่พีชก็ท้าเลยก็ได้
ค่ะ
คือ ว่า เรามาช่วยกันทำกัน ท้าทุกคนให้
ให้ทำอะไรเพราะว่าเขาบอกว่าให้ปิดไฟให้โลกพักเห็นปะ
ปิดไฟเลยโอ้ยตายน่ารักมาก
ประหยัดถ่านนะคะ
ประหยัดถ่านหรือว่าถ่านหมด
อ้าว
ปิดหน่อยปิดหน่อย
ฝั่งนี้เลยเขินเลยต้องเอาปิดหน้าแทนไม่หลอกล้อเล่นไม่เป็นไรนิดเดียวเพราะว่ามันเป็นไฟ
ไม่เป็นไร
LED
ใช่ไหมคะประหยัดด้วย
ไฟ LED เป็นไฟที่ประหยัดพลังงานนะครับไม่เป็นไรนะ
นะคะ นะให้ทูตของเราค่ะเชิญชวนดีกว่านะคะปิดไฟให้โลกพักมันเป็นแค่สัญลักษณ์นิดๆหน่อยๆ1 ชั่วโมงใน1 ปีแต่จริงๆแล้วเราสามารถทำได้ทุกวันนะคะให้เชิญชวนกันดีกว่าค่ะ
ค่ะก็ไม่ใช่เฉพาะการปิดไฟนะคะ การถอดด้วยค่ะ
ถอดอะไรครับ
ถอดปลั๊กไฟที่ไม่ได้ใช้นะคะ
หนูพูดจาสองแง่สองง่ามอะแพรว
<laughs> ถอดปลั๊กค่ะถอดปลั๊กนะคะปลั๊กไฟเครื่องใช้ที่ไม่ได้ใช้นะคะแล้วก็ ปลอดภัยด้วยนะคะ แล้วก็ประหยัดด้วยนะคะช่วยโลกด้วยค่ะ
ครับผมเฟรมครับ
ครับผมจริงๆวันนี้ก็การปิดไฟในวันนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่าง
นอนพักกินยาด้วยนะ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
bye bye
Love you.